อยากให้สแกนตอนเปิดไลฟ์ได้ไหมได้มา กูก็รู้ทั้งรู้ว่ากูเป็นคนเต้นไม่เป็นกูก็ยังจะเต้นเนาะโอเคสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ live stream ช่อง Nongwan TV กันอีกครั้งหนึ่งนะกับผมต้นว่านพิธีกรดำเนินรายการเจ้า เจ้าเดิม ครับผม
ค่าออกซิเจนค่ะ
ขอบคุณครับผมผมจะเอาออกซิเจนไปเติมลมหายใจต่อไปฟังดีอยากให้ออกกำลังกายแหละก็รู้ทั้งรู้ล้อว่าเป็นลุงแท้ๆก็ยังจะมาบังคับออกกำลังกายพวกนี้นะฮะพี่ทำเองแล้วก็มาโทษคนดูไม่คนดูผิดเสมอพี่โฮลี่เคยกล่าวไว้นะครับผมก็คือสตรีมเมอร์ทำอะไรผิดไม่รู้อะไม่สนอะแต่ว่าคนดูผิดครับผมไม่ดิเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นดิพี่ว่านครับอ่าเด้าพื้นให้ดูหน่อยครับผมขอโทษนะครับมันไม่มีใครบ้าทำหรอกเฮ้ย ใครมันจะทำปัญญาอ่อน
คุณว่านหันขวาหน่อยเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน
อ่ะฮะ
เครื่องหมายตัวหนอนหมายตัวหนอนเครื่องหมายหันกลับมาเครื่องหมายตัวหนอน
เออทำไมต้องมีเครื่องหมายตัวนอน อ่ะฮะไม่ไม่ต้องมีเครื่องหมายตัวนอนก็ได้นะ
ตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนน่ารักครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณคุณไม้ด้วยนะคะขอบคุณหนึ่งร้อยบาทด้วยค่ะเต้น Let's Dance หน่อยได้ไหมครับผมมันมันเต้นยังไงวะตึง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 มีใครคิดแบบผมไหมครับว่าผู้ชายแต่งหญิงน่ารักผู้หญิงแต่งชายก็หล่อโลกนี้มันน่ากลัวจริงโดยเฉพาะไอ้เมย์เรื่องนั้นนะไอ้เมย์ที่แบบนางเอกต่อกันสามคนน่ะเห็นแล้วแบบ หรือกูเป็นกีวะหมุนเร็วกว่านี้ได้ไหมครับได้แค่นั้นแหละครับผมหรือถ้าเร็วกว่านี้เหรออ่ะ V R E V R E V R E แบบเนี้ยมันจะได้ประมาณเนี้ยแต่ว่าประเด็นคือ วี อาร์ ผมมีสายดิมันเลยหมุนได้ไม่มากอะ โอ้ยเวียนหัวพี่ว่านเต้นให้ดูหน่อยครับผม โฟร์ ดี มาคอม โฟร์ ดี มาคอมเดมาคอมเดมาคอมเออตึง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 พี่ว่านครับบีโพสให้ดูหน่อยครับผมอ่ะ ใครที่มันขออะไรเยอะๆเนี่ยให้กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะเฮ้ยไอ้พวกนี้ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อจะขออะไรครับผมขอให้คนดูผมน่ารักกว่านี้ครับผมไม่ใช่จ้องจะตอกผมแบบนี้พี่ครับมีงูอยู่ในอกพี่ฮะไหน เอามันออกไปที่เช็ดเช็ดเอามันออกไปที่ไหนงูงูงูอยู่ไหน ไหนวะงูไม่เห็นมีงูเลยผมเจอแมลงสาบอยู่ตรงขาพี่ ไหนวะผมควรมองตรงไหนดีดีครับผมมองหน้าครับผมมองหน้าผมครับมองหน้าผมโทษกล้องต่ำไปโทษโทษขอโทษ เอาล่ะวันนี้ผมจะมาพิสูจน์ว่าผมนั้นเป็นผู้หญิงผมไม่ได้มีจูดี้และผมไม่ได้เป็นเกย์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพามุดเข้าไปที่วางขาของผมเพื่อพิสูจน์ว่าผมไม่มีจูดี้นะครับผมไป เออ เออเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่มีจูดี้เฮ้ยแต่จะว่าไปเนี่ยแถวนี้เนี่ยมันก็รกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยสงสัยต้องใช้ตัวช่วยในการจัดการแล้วล่ะครับไข่กูมิ่งเครื่องเล็มขนอัจฉริยะที่จะช่วยเล็มขนรอบจูดี้ของคุณให้สั้นลดกลิ่นอับและการสะสมของแบคทีเรียเดี๋ยวนะถ้าจะแค่เล็มเนี่ยก็ใช้กรรไกรก็ได้ไม่ใช่หรอไม่ใช่ว่าเราเคยเล่าไปแล้วไม่ใช่หรอว่ามันจะเป็นตอแล้วก็คันอะแต่ไข่กูมิ่งนั้นมีนวัตกรรม SafeTech เป็นการเล็มแบบแนวเฉียงเพราะฉะนั้นจึงไม่บาดไม่คันไม่เป็นตอและไม่เป็นขนคุดสำหรับใครที่กังวลเรื่องการล้างตัวเครื่องและใบมีดเนี่ยกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โหหลังเล็มแล้วโล่งขึ้นเยอะเลยครับผม หึอันนี้อะไรอ่ะถามได้ดีครับเพราะนี่คือสินค้าใหม่ไข่ cleanser ตัวช่วยในการทำความสะอาดจูดี้อย่างล้ำลึกการันตีโดยแพทย์ผิวหนังว่าอ่อนโยนต่อจูดี้คุณและให้ความชุ่มชื้นยาวนานถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงมาพร้อมกับกลิ่นสองกลิ่นที่หอม luxury คือ Relaxing Warm สำหรับสายอยู่บ้านเน้นผ่อนคลายและ Refreshing Cool สำหรับสายลุยเน้นออกนอกบ้านตอนนี้ไข่กูมิ่งกำลังจะมีโปรหกหกลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทในวันที่ หกถึงแปด มิถุนายนนี้และก็ขอฝากไข่ cleanser สินค้าใหม่ด้วยนะครับผมมีโปรลดราคาเช่นกันนะของแท้ต้องซื้อจากร้านไข่กูมิ่งเท่านั้นนะจ๊ะระวังด้วยช่วงนี้ของปลอมระบาด พี่ว่านลองบินได้ไหมครับได้แต่ลอยอะถ้าลอยก็ donate มาครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวลอยให้ดูครับผม
Just ลอย do it now.
อยากดูผมลอยใช่ไหมครับผมจงดูและปาปื้ม โอ้ย
ไอดอลแรงบันดาลใจผมเลย
ขอบคุณ donate จากคุณโฮเฟนครับผม เป็นไรเนอะ โอ้ย กูตายตรงนี้แหละกูไม่ไปไหนแล้วกูล้มแล้วกูล้มอีกแล้วเนี่ยพี่นอนแผ่หลองแอให้ดูหน่อยเดี๋ยวนี้ยังมีนอนแผ่หลองแออีกเหรอวะนอนไม่ ร้องอี อี อีนอนไม่ร้องอี ลุกไม่ขึ้นกูเกิดมาอ้วน พี่แปลงร่างเป็นเบนเทนหน่อยครับผมได้เวลาฮีโร่ออกลง แปลงร่างเป็นชุดหน้าหนาวเอาแปลงร่างอีกแปลงร่างอีกเป็นเป็นชุดบาริสต้า ชุดจีน ชุด bunny girl ชุดมาเฟีย พี่เคยโดนใครเข้าข้างหลังไหมครับโอ้ยโดนตลอดครับผมเนี่ยเนี่ยผมหันหันหลังอยู่เชื่อไหมมันจะมีคนแบบมาจิ้มตูดผมเว้ย ใครมันจิ้มวะกูผอแล้วเว้ยมันจะมีมันมีคนจ้องจะเล่นผมอยู่ตลอดเว้ยชีวิตกูนี่มันอันตรายจริงๆเลยใครบอกให้นมใหญ่ก็ไม่มีใครบอกก็กูจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันทำไมแล้วยุ่งอะไรกับหน้าอกกู
ลุงเอครับ เอ้ยผิดคนคุณบ้านครับ
ฮะ
ประเทศอะไรหนาวที่สุด
เอ่อช่องฟิตยังไม่รู้
รู้ยัง เฉลยข้าวมันไก่ มาเอาใหม่รอบแก้ตัวประเทศอะไรหนาวที่สุด ตอบผิดทำหมูฮาฮา
ช่องฟิต ได้หมูฮะ
ไม่ใช่
ฮะเอา
เฉลยต้มยำกุ้ง
ไฮดูฟีผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเวลาผมเนี่ยมาไลฟ์เนี่ยผมมาตรงเวลาเว้ยผมนะไม่เคยมาสายหรือถ้ามาสายผมก็จะแจ้งล่วงหน้าเว้ยเฮ้ยใครมันบอกว่ากูกูสายไม่สายผมไม่เคยบิดเอาอะไรมาบิดไม่เคยบิดเว้ยเฮ้ยพรุ่งนี้พี่สายหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีอะไรก็ยิงไลฟ์ตอนห้าสิบแปดไม่ใช่หรออย่ามามั่วมั่วจริงๆเลยพวกนี้ฮะหน้าอกเจดูนุ่มนิ่มน่าจับมากครับเอาอะไรมามามานุ่มนิ่มไม่นะเนี่ย เอาอะไรมาน่าจับหนูอยากกินพี่ไม่ให้กินแล้วก็กินกูแล้วใครจะมาทำช่องนะไอ้พวกนี้นี่ฮะเอาเนื้อพี่ไปใส่พิซซ่าได้ไหมแล้วจะเอาเนื้อผมไปใส่พิซซ่าทำไมไอ้พวกนี้ฮะพี่กินตัวเองได้ไหมครับผมเป็นยังไงวะคือคือกินตัวเองนี่เป็นไงกินกินเข้าไปอ่ะ โอ้ไม่นะผมเหลือมืออยู่ข้างเดียวเพราะผมเคยกินไปแล้ว พี่ครับเด้าลมให้ดูหน่อย พอใจยังพี่ว่าน่ากินมากครับน่ากินอะไรไอ้พวกนี้สิ่งเดียวที่น่ากินสำหรับผมคือแม่คุณย่านเสียงอะไรคืออะไรล่ะครับก็คือเสียงแจ้งเตือนว่ามีโดเนทมาแบบนี้ แบบนี้แหละครับหมุนคอร้อยแปดสิบองศานะครับผม อะไรวะพี่ฉีกขาหน่อยครับผม กูลุกไม่ขึ้นใครฉีกใครจะฉีกแต่ละอย่างที่มึงขอวันนี้เฮ้ยลองใส่ชุดที่พี่ว่ารู้สึกน่ารักสุดๆของพี่หน่อยเออถ้าเป็นชุดน่ารักสุดๆหรอก็ตัวนี้แหละจริงๆมีอีกชุดหนึ่งอันนี้ก็คือแบบน่ารักไปเลยอะเนี่ยไม่มีไม่ไม่มีโป๊ไม่มีโป๊เลยเนี่ยไม่มีโป๊เฮ้ยอะไรเนี่ย
มองซ้ายหล่อมองขวาเกาหลีมาหน้ากล้องกระโดดห้าครั้งเสร็จผมแล้วพี่ว่านของดีเฮียเก็บดีกว่า
เอามึงไม่เอาแล้วมึงให้กูกระโดดทำไมอ่ะขอบคุณสำหรับการกอดครับยินดีฮะใครที่มีวันแย่ๆก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันผมก็มีวันแย่ๆแต่พอมาเจอคนดูปุ๊บแย่กว่าเดิมอีก <laughs> ยอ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 ต้นขาร้อยโลไหมครับผมเอาแน่นอนอันนี้เนี่ยทับคนดูแบบทับทับพ่อตาย
พี่ว่านครับลุกขึ้นผมจะบอกวิธีการเซ็ตผมหันหลังเรียบร้อยเสร็จผม
ครับ ครับ อ่ะฮะ <laughs> อะไรพี่ว่านครับเรียกขนมปังหรือลอตเตอรี่ครับผมผมเรียกคุณครับอืม ผมทำไปแล้วผมจุ๊บกับคนดูผมเรียกคนดูเขินจังเลยพี่ว่านลุกนั่งห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแม่พี่ชื่ออะไรแล้วครับไม่บอกสรุปวันต่อมาสวัสดีครับลูกแม่ไม่บอก พ่อชื่อไม่ทราบแม่ชื่อไม่บอกน้องชายชื่อไม่รู้